สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีด่วนสปอร์ตบิลนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้ในการคว้าตัวไบรอันกรูดาสตาร์ดาวรุ่งจากไมล์ศูนย์ห้า สปอร์ตบิลนะครับสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือที่เยอรมันก็ได้ออกมาแจ้งข่าวดีล่าสุดนะครับที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้เฮกันทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อมีรายงานข่าวว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการเข้าใกล้ในการคว้าตัวไบรอันกรูดาปีกตัวเก่งในวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรไมล์ศูนย์ห้าเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยการนั้นนี้นะครับที่ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนนั้นก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นคาดว่าน่าจะมีการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมหลายรายในช่วงตลาดสมัยนี้และทีมงานเจรจาที่นำมาโดยไมเคิลเอเวิร์ดนั้นจะต้องยุ่งกับตลาดการสแกนนักเตะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของช่วงตลาดสมัยนี้อย่างแน่นอนโดยผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังและตัวรุกนั้นก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมเป็นการด่วน โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของสปอร์ตบิลนะฮะก็ได้ออกมายืนยันว่าบรายานสกูรูดาปีกจากสโมสรไมล์ศูนย์ห้านั้นน่าจะเป็นตัวเลือกแรกที่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะทำการเสริมทัพเข้าสู่ทีมนั่นก็ว่านักเตะรายนี้ยังคงเป็นแค่นักเตะดาวรุ่งเท่านั้นและน่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมที่ไม่สูงมากนัก และในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่จะเข้ามาเป็นกำลังเสริมให้กับโมเมดซาลาห์ที่ตอนนี้มีอายุมากแล้วและอาจจะลงเล่นไม่ได้ต่อเนื่องในฤดูกาลหน้าได้อีกต่อไปแล้วและที่สำคัญก็คือไบรอันสกูดานั่นสามารถเล่นในตำแหน่งปีกขวาและกองหน้าอีกด้วย โดยทางลิเวอร์พูลนะครับนั้นมองว่าไบรอันสกูดาถือเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคการเล่นที่ดีมีความรวดเร็วและความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากบ่อยครั้งที่เรามักจะได้เห็นนักเตะรายนี้กล้าเล่นแบบกระได้กระเสียโดยไม่ต้องกลัวคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามและมันก็ชัดเจนแล้วนะฮะว่าไบรอันสกูดานั้นน่าจะย้ายออกจากสโมสรใหม่ศูนย์ห้าในช่วงตลาดสมัยนี้อย่างแน่นอนโดยณตอนนี้นะฮะก็ได้มีหลายสโมสรชื่อดังในยุโรปต่างก็กำลังลงทะเบียนในความสนใจในตัวของผู้เล่นรายนี้ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลวิลล่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดและทีมในเยอรมันอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และอาร์เบไลป์ซิกแม้ว่าณตอนนี้ไบรอันสกูดาจะยังเหลือสัญญาระยะยาวอยู่กับทางต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่การที่ตัวของเขานั้นจะได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นก็จะทำให้นักเตะรายนี้นั้นก้าวขึ้นไปอีกระดับขั้นในอาชีพการค้าแข้งโดยคาดกันว่าไบรอันสกูดานั้นจะมีค่าตัวในการย้ายทีมสุดถูกเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับแต่สำหรับลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะสามารถฝ่าด่านทุกทีมและเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่ รอยคีน ตำนานนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในวงการฟุตบอลอังกฤษณเวลานี้ว่าใครคือผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทางด้านเป๊ปกัวร์ดิโอลาเพิ่งนำเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่หกได้สำเร็จเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รอยคีนนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับรายการ The Overlap ซึ่งเป็นรายการพอดแคสต์ของแกรี่เนวิลอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูโดยเขากล่าวว่าผมชอบเป๊ปนะถ้าผมไม่เลือกเฟอร์กี้เขาก็อาจจะคิดว่าผมมีปัญหากับเขาเป็นการส่วนตัวซึ่งรอยคีนเคยมีปัญหากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก่อนที่จะย้ายออกจากแมนยูในปี สองพันห้า แต่สุดท้ายแล้วผมขอเลือกเป๊ปคีนกล่าวซึ่งสร้างความประหลาดใจกับแฟนบอลเล็กน้อยและกับแกรี่เนวิลเนื่องจากเนวิลยังคงยกย่องเฟอร์กูสันในฐานะเบอร์หนึ่งของเขาเสมอ การถกเถียงเรื่องนี้จะยังคงดำเนินต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป๊ป กัวร์ดิโอลาสามารถพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่เจ็ดและอาจจะรวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกสมัยซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างไรก็ตามนะครับทั้งเฟอร์กูสันและเป๊ป กัวร์ดิโอลาต่างก็มีความเคารพซึ่งกันและกันซึ่งเฟอร์กูสันเคยกล่าวชื่นชมการแต่งตั้งเป๊ป กัวร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมของแมนซิตี้ในปี สองพันสิบหก ว่าเป็นการคว้าตัวที่ยอดเยี่ยมแต่คงไม่มีใครคาดคิดว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะสามารถสร้างยุคสมัยแห่งความสำเร็จกับซิตี้ได้อย่างยิ่งใหญ่อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ประเด็นนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันต่อไปในวงการฟุตบอลอังกฤษและอาจไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือทั้งเฟอร์กูสันและเป๊ป กัวร์ดิโอลาต่างก็เป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จอย่างสูงในพรีเมียร์ลีก ด่วนลิเวอร์พูลอาจเสียเชฟฟานเดอร์เบิร์กกองหลังดาวรุ่งให้กับไมนซ์ศูนย์ห้าแบบถาวรในราคาเพียงแค่ ห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นราคาเดิมที่ลิเวอร์พูลซื้อเขาเข้ามา ฟานเดอร์เบิร์กทำประตูสำคัญช่วยให้ไมนซ์ศูนย์ห้าซึ่งเป็นอดีตสโมสรของเจอร์เก้นคล็อปรอดตกชั้นจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแบบหวุดหวิด ไมนซ์ศูนย์ห้าจึงต้องการใช้ออปชั่นในการซื้อตัวเขาขาดในราคาที่ไม่ถึง ห้า ล้านยูโรซึ่งถือได้ว่าถูกมากเมื่อเปรียบเทียบกับที่ลิเวอร์พูลจ่ายไปที่ สี่จุดสี่ ล้านปอนด์แถมยังมีโบนัสตามผลงานอีกด้วย อนาคตของเชฟฟานเดอร์เบิร์กในถิ่นแอนฟิลด์ก็ยังไม่แน่นอนอาจมีการเปลี่ยนแปลงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ ฟานเดอร์เบิร์กมีประสบการณ์จาก พี อี ซี Zwolle และติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีก็อาจจะเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของลิเวอร์พูลในอนาคตการจากไปของเจอมาติปอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลดึงตัวเชฟฟานเดอร์เบิร์กกลับมาเสริมแนวรับ หากฟานเดอร์เบิร์กอยู่กับลิเวอร์พูลเขาจะมีสถานะเป็นผู้เล่น homegrown ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลในการลงทะเบียนผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะในตำแหน่งกองหลังการเก็บฟานเดอร์เบิร์กเอาไว้เป็นตัวเลือกที่ดี การตัดสินใจขึ้นอยู่กับฟานเดอร์เบิร์กด้วยและผู้บริหารของลิเวอร์พูลผลงานของเขาที่ไมนซ์ศูนย์ห้าโดยเฉพาะการช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้นทำให้เขามีค่าตัวสูงขึ้นลิเวอร์พูลจะดึงเขากลับมาหรือปล่อยให้กับไมนซ์ศูนย์ห้าซื้อขาดต้องติดตามกันต่อไป โดยสถานการณ์นี้นะแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของการซื้อขายนักเตะซึ่งมีปัจจัยเรื่องของศักยภาพผลงานและความต้องการของทีมที่เข้ามาเกี่ยวข้องลิเวอร์พูลจะต้องตัดสินใจอย่างไรจะขายเพื่อทำกำไรหรือจะเก็บฟานเดอร์เบิร์กเอาไว้เพื่ออนาคตคงต้องรอดูกันต่อไป โดยตลาดการซื้อขายนักเตะกำลังจะเปิดแล้วนะฮะทุกสายตาจับจ้องไปที่การตัดสินใจของลิเวอร์พูลซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเจรจาขายนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆในลีกยุโรปอีกด้วย ด่วนรายงานเปิดเผยลิเวอร์พูลมีภาษีเหนือกับบาร์เซโลนาในการคว้าตัวดานิเอลโอโมที่มูลค่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ก่อนกลางเดือนกรกฎาคม สื่อสเปนรายงานมาว่าลิเวอร์พูลนะครับกำลังได้เปรียบเหนือบาร์เซโลนาในการเซ็นสัญญากับ ดานิเอลโอโมกองกลางดีกรีทีมชาติสเปนของอาบาลิซิกในวัย ยี่สิบห้า ปีโดยค่าสัญญา หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์โดยมีเงื่อนไขนะครับว่าต้องดำเนินการก่อนวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้หลังจากค่าตัวของดานิเอลโอโมจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากเขาจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาบาลิซิก แหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจในการดึงตัวดานิเอลโอโมเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะฤดูร้อนนี้โอโมเคยเป็นนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนามาก่อนแต่ทางสโมสรก็ต้องการดึงตัวเขากลับแต่ติดปัญหาเรื่องของจำกัดทางด้านการเงิน Financial Fair Play ก็ทำให้ไม่สามารถจ่ายค่าตัวได้ขณะนี้ ขณะที่ผู้เองนะฮะไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงินและสามารถจ่ายค่าสัญญาของโอโมได้ซึ่งตัวนักเตะเองก็กำลังรอข้อเสนอที่น่าสนใจและต้องการให้อนาคตของเขาชัดเจนก่อนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม แม้ว่าดานิเอลโอโมนะครับจะประสบปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่เขาก็ยังคงลงเล่นไปถึง ยี่สิบห้า เกมและซัดไปถึง แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์เขาเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกและมีคุณภาพที่จะพัฒนาเกมบุกของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนนะฮะ คุณรู้หรือไม่การสร้างทีมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาของเจอร์เก้นคล็อปสร้างมันขึ้นมาโดยมีผู้เล่นอย่างโรเบโตเฟอร์มิโน ในการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดกับทีมงานลิเวอร์พูลเจอร์เก้นคล็อปก็ได้แสดงความชื่นชมอย่างล้นหลามต่อโรเบโต ฟิร์มิโนอดีตกองหน้าคนสำคัญของทีมเมื่อถูกถามถึงเคล็ดลับในการสร้างทีมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเจอร์เก้นคล็อปตอบในทันทีโดยไม่ลังเลว่าสร้างมันขึ้นมาโดยมีผู้เล่นอย่างโรเบโต เฟอร์มิโนคำตอบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเฟอร์มิโนที่มีต่อปรัชญาการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อป เจคอบไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้นเขายังอธิบายเพิ่มเติมว่าผมโชคดีที่ผมพบเจอกับเขาเขาเปลี่ยนแปลงการเล่นของผมไปเลยผมไม่เคยเจอผู้เล่นแบบนี้มาก่อน คำกล่าวนี้บ่งชี้ว่าเฟอร์มิโนมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์และมีความสามารถที่โดดเด่นจนสามารถเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากในโลกของฟุตบอล เฟอร์มิโนเป็นผู้เล่นที่มีความหลากหลายเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกทั้งกองหน้าตัวเป้าปีกหรือแม้แต่กระทั่งกองกลางตัวรุกเขาเป็นผู้เล่นที่ทำงานหนักมีความขยันในการไล่บอลและมีทักษะในการเชื่อมเกมรุกที่ดีเยี่ยมนอกจากนี้เฟอร์มิโนยังเป็นผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์ฉลาดสามารถสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ก็ทำให้เฟอร์มิโนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติ เจอร์เก้นคล็อปเผยเองจะไปดูคอนเสิร์ตไทเลอร์สวิฟต์ที่แอนฟิลด์พร้อมกับภรรยาในเดือนมิถุนายนนี้ ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามเหย้าของพวกเขาในแอนฟิลด์ให้เทเลอร์สวิฟต์ได้จัดการทัวร์คอนเสิร์ตอย่าง The Eras Tour ในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้และตอนนี้บัตรชมคอนเสิร์ตขายหมดแล้วทั้ง สาม วัน แน่นอนว่านี่คือทัวร์คอนเสิร์ตที่สาวกสวิฟตี้ต่างรอคอยกันอย่างสุดๆจากบัตรที่ขายหมดทุกรอบและเป็นทัวร์คอนเสิร์ตที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากสำหรับชีวิตการเป็นศิลปินของ Taylor Swift ล่าสุดนะครับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปที่ยุติบทบาทการคุมทีมให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ The Atlantic โดยเขาเปิดเผยว่าในเดือนมิถุนายนนี้เขาจะเดินทางไปยังแอนฟิลด์พร้อมกับภรรยาเพื่อเข้าชมคอนเสิร์ตของ Taylor Swift ที่จัดขึ้นในสนามแห่งนี้แถมตัวเขาก็เริ่มหัดร้องเพลง Shake It Off แล้วด้วยการทัวร์คอนเสิร์ตของ The Eras Tour ของ Taylor Swift หลังจากจัดขึ้นที่สนามแอนฟิลด์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะไปยังเมืองคาร์ดิฟของเวลส์จัดทัวร์คอนเสิร์ตกันต่อที่สนามมิเลเนียมสเตเดียมในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ดอร์ทมุนด์เชิญเจอร์เก้นคล็อปชมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานมาว่าสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังในศึกบุนเดสลีกาประเทศเยอรมันได้เชิญเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือของสโมสรลิเวอร์พูลเข้าชมเกมที่จะพบกับสโมสรเรอัลมาดริดในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ที่สนามเวมบลีย์ รายงานแจ้งข่าวนะครับว่าอดีตกุนซือลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์อันดีงามกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยเขาเคยคุมทีมดอร์ทมุนด์นานถึงเจ็ดปีพร้อมพาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบสาม ก่อนแพ้บาเยิร์นมิวนิกคู่แข่งจากชาติเดียวกันอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ตอบชัดเจนว่ากำลังมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลและไม่สนข่าวลือเรื่องการย้ายไปซบเรอัลมาดริดแต่อย่างใด และแล้วนี้นะครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์สตาร์กองกลางอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวล่าสุดว่าอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่แน่นอนและมีความเป็นไปได้ที่จะถูกเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวไปร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อแทนที่ในตำแหน่งของโทนี่ โครสที่เพิ่งประกาศอำลาทีมหลังจบในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันบ้านเกิดฉะนั้นก็ทำให้ชื่อของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ได้ถูกโยงเข้ากับสโมสรเรอัลมาดริดในทันที โดยมิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินา ในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เพิ่งจะย้ายมาจากไบรตันเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลโดยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วและได้กลายเป็นขุมกำลังหลักที่ลิเวอร์พูลจะขาดไปไม่ได้ในทันทีโดยฤดูกาลนี้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น สามสิบ เกมจากทั้งหมด สามสิบแปด นัดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยยิงได้ สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ช่วยให้ลิเวอร์พูลจบอันดับที่สามและได้กลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ดังนั้นลิเวอร์พูลนะครับจึงจะได้ประเมินสถานการณ์ของนักเตะรายนี้ไว้ว่าไม่ได้มีไว้ขายและไม่ได้มีใครสามารถแตะต้องได้และจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลักของทีมของอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลต่อไปก็คือฤดูกาลหน้า โดยล่าสุดครับทางด้านของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ อี เอส พี เอ็น อาร์เจนตินาที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับการที่ตัวเขาเอาไปเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดที่กำลังตกเป็นประเด็นข่าวกันอยู่ในเวลานี้โดยอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กล่าวว่าผมขอยืนยันด้วยคำพูดที่สัตย์จริงจากปากของผมเองและไม่ใช่เรื่องสมมติตอนนี้ผมกำลังมีความสุขดีมากๆกับลิเวอร์พูลและความคิดเรื่องการย้ายทีมของผมนั้นมันไม่เคยอยู่ในหัวของผมเลยบักใดมันเอาไปเบาผมมองว่าฤดูกาลหน้าที่ผ่านมานั้น ผมมองว่าใน ผมมองว่าฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ดีของผมทีมของเรามีนักเตะหลายรายที่เพิ่งย้ายเข้ามา รวมไปถึงนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เรามีเป้าหมายบางอย่างที่เรายังไม่สามารถบรรลุได้แต่ผมก็ยังมองว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของผมเช่นเดียวกัน และถ้าจะพูดถึงการถูกเรียกตัวติดทีมชาติอาร์เจนตินาผมก็ยืนยันว่าผมดีใจทุกครั้งที่ผมถูกเรียกตัวผมภูมิใจกับการเล่นให้กับทีมชาติที่ผมรักดังนั้นตอนนี้ผมจึงมีความสุขมากๆกับทีมชาติอาร์เจนตินาและลิเวอร์พูลทางด้านของ Director ที วี Sport นะครับสื่อสัญชาติสเปนก็ได้ออกมาตีข่าวเพิ่มเติมว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นั้นมีเงื่อนไขในการปล่อยตัวที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโรที่จะเปิดใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครจริงอยู่ที่ตอนนี้อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์อาจจะบอกว่าเขามีความสุขดีกับลิเวอร์พูลแต่อนาคตนั้นไม่แน่นอนและอาจจะย้ายทีมในฤดูกาลหน้าก็เป็นไปได้และข่าวที่ว่าเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวของเขานั้นมันก็เป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ เดฟเฮนริกนักวิเคราะห์จากแอนฟิลด์อินเด็กซ์แสดงทัศนะต่อการเรียกตัวจาเรลคอนซาติดทีมชาติอังกฤษของเกเรโซเกตผู้จัดการทีมท่ามกลางสถานการณ์แนวรับที่ไม่แน่นอนเดฟเฮนริกนะครับชี้ว่าผู้เล่นตัวหลักหลายคนอาทิเช่นคลายวอลเกอร์จอห์นสโตนแฮร์รี่แม็กไกวร์เกล็นทิปเปียและลูคชอต่างมีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ ขณะที่จาเรลคอนซามีผลงานที่โดดเด่นแม้จะเป็นฤดูกาลแรกกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูล เดฟเฮนริกยังยกตัวอย่างกรณีคอบบี้เมนูที่ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แม้จะยังเป็นดาวรุ่งเพื่อแสดงเห็นว่าแกเรธ เซาธ์เกตให้ความสำคัญกับศักยภาพและฟอร์มการเล่นปัจจุบันมากกว่าชื่อเสียงในอดีต ถึงแม้เดฟเฮนริกจะมองว่าจาเรลคอนซาอาจจะไม่ได้อยู่ในทีมชุดสุดท้ายหรือชุดตัวจริงแต่การถูกเรียกตัวติดทีมชาติครั้งนี้เป็นสัญญาณบวกและเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีสำหรับอนาคตของจาเรลคอนซานอกจากนี้เฮนริกยังแสดงความยินดีกับโจโกเมสที่กลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งโดยเฉพาะโจโกเมสควรได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูคชอได้รับบาดเจ็บ การตัดสินใจของแกเรธ เซาธ์เกตสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวของทีมโดยการผสมผสานระหว่างผู้เล่นมากประสบการณ์และดาวรุ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของทีมชาติอังกฤษในเวทีระดับโลก สรุปการเรียกตัวผู้เล่นแต่ละครั้งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทีมโดยเฉพาะในทีมชาติที่มีแรงกดดันสูงกลยุทธ์ของแกเรธ เซาธ์เกตที่ผสมผสานผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่อาจเป็นแนวทางที่เหมาะสมในการสร้างความสดใหม่และพลังงานให้กับทีม นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ